เอาไป
ว้าย
ไป
จะตายแล้ว
สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
ค่ะน้องจะค่ะ
นี่วันนี้อยู่ที่สระว่ายน้ำนะคะ เราก็มี อะไรเนี่ย เป็ด ใช่เป็ด ตอนนี้กำลังละลื่นกับการเล่นน้ำอยู่นะคะ เดี๋ยวก่อน มา ถูกใจขึ้นน้ำมาก่อนมาช่วยแม่สูบ
แม่
เดี๋ยวก่อนได้ไหม มาช่วยแม่สูบก่อนเนี่ย
หนูว่า
เป็ดมันจะเป็น มันเหมือนไม่ใช่เป็ดอ่ะ มันเหมือนหงส์เลยอ่ะ
นกฟลามิงโก้ไง
ฟลามิงโก้ เออใช่ใช่มันเหมือนนกฟลามิงโก้สีชมพู
เออนกฟลามิงโก้
เป็นสีชมพูตัวโหมันน่าจะตัวใหญ่นะเนี่ยว่า
สีอะไรก็ได้
ในถุงแกะออกมา อันนี้ก็จะเป็นตัวเป็นอะไหล่สำรองสำหรับเอาไว้ ติดเวลามันรั่วนะคะ
แต่ว่าหนูสูบเอง
ฮะ
แต่ว่าหนูสูบ
โอเค หนูก็ขึ้นมาสูบมา โหน่าจะตัวใหญ่มากอ่ะ
แต่ว่าใหญ่
ใช่
สอง
ฮะ
สอง
สองรูเหรอ โอ้ยสูบได้ไหมเนี่ย ใจ สูบไหวเหรอ มันจะสูบไหวไหมเนี่ย
สูบไอ้เนี่ย
อะถูกใจสูบ อ่ะสูบเลย เอาละ เหนื่อยมากกว่าจะสูบเสร็จ ตัวใหญ่มาก ไปเตรียมตัวลงน้ำ <laughs> เอาลงน้ำลำบากอีก ที่หลังจะสั่งมาอะไรใหญ่ขนาดนี้ ถูกใจ มา ฮะ
โอ้โห
ขึ้นได้ไหม
ใหญ่เท่าสระเลย
เดี๋ยวแม่ขึ้นด้วย ไป ขอเอานี้ไว้ มา ไม่สิ มาเปลี่ยนชุดเร็วแทนคุณ
อยากจะไปตามเรือ
นั่งเรือกับถูกใจไหมเชิญคุณ
แล้วจะนั่ง
เดี๋ยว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  เดี๋ยวน้องยังขึ้นเรือไม่ได้เลย
โอ้ยเหมือนกัน มันใหญ่ไปมั้ง
มันใหญ่
เออมันใหญ่ไป
มาถูกใจขึ้นมา
มาใส่เสื้อเก่าไปก่อน พี่ลงไปก่อนเสื้อผ้าเร็ว ได้
ได้ขึ้นสองคนได้
นั่งอย่างนั้นน่ะนั่งอย่างนั้นน่ะ
นั่งอย่างนี้เลย
จะได้ลอยมาก
ไปแล้วไปถูกใจจูงแม่ไป
ไม่ลอย
เร็วๆใจเร็ว
ฮะ
เอาเสื้อมาตรงนี้สิ
เพื่อนขี่กับหนูอีก
อย่าได้เร็ว
ไปตามจับ
เล่นจับเล่นจับ ไป จะทำให้ใจคุณเราแย่ โอ้ยก็ปล่อยให้ทำคนเดียวเลย
ไปนั่งตรงกลาง นั่งอยู่เอาไว้ อึ๊บ
ว้าว
ใจขามานี่ดิ ขี่แบบแม่
ไม่ต้องใส่นี่หรอก
มาเร็ว
ใส่ไม่ได้เห็นป่ะ
มา
ยายจับขึ้นได้ป่ะ
ได้
อ้าวขึ้นเลยแทนคุณขึ้น
ขึ้นไปนั่งกับน้องป่ะ
แทนคุณขึ้นแล้วนี่เอ้ย
เราจะนั่งไปนะ
เออ เออ
ขยับมา
เออ
จับน้องไว้
เอาได้ยัง
ได้
ได้แล้ว
ไปนู่นเลย
ไปนู่นเลยเหรอ
ไหวไหม
ไหวไม่ต้องกลัวดูอยู่ ไหว
จะไหวไหมตายแล้ว
กลัวอะไรไม่ต้องกลัวเนี่ยตรงเนี้ย
มันเป็นรถตีเป็ดไหม
มันรถเป็ดไง
รถเป็ด
เรือ
เรือหง
เออ
ไม่มีใครขับบ้าง ไม่มีใครขับบ้าง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลงเดี๋ยวลง
เย้
ไปเลย
น้ำท่ว น้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วมช่วยด้วย
น้ำท่วม
เอาไป
จะตกช่วยด้วยจะตก
ว้าย
จะตายแล้วอายุมา น้ำท่วม เฮ้ย เฮ้ย เลี้ยว จะชนแล้วอ่ะ ช่วยด้วยไม่ได้ ไอ้ขาปั่นก็ได้นะ
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่ได้แทนไม่ได้เดี๋ยวตกไป
ไป
ใครมีที่พายเรือบ้าง
เอาไปไม่มีไม่มีที่พายเรือ ไป
จะ
ไป
โอ้ยเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวร่วงอย่าเอ็นไปทางฝั่งเดียวกันสิถูกใจมาทางนี้ อย่ายืนนะแทนคุณอย่ายืนนะ
ไปต้องพูดตำเป็ด ไปต้องผู้ใหญ่ไหม
ไม่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวลงเดี๋ยวพาไม่ทันสองคน
เออเดี๋ยวตกลงไป
เฮ้ยน้ำท่วมขา
แทนคนนะ
ถูกใจมานั่งฝั่งนี้ถูกใจมานั่งฝั่งนี้
โอ้โห เก่งมากกระโดดขึ้นได้เลย <laughs> โอ้โห
ไม่นะ
ระวังโดนหัวพี่
มีโครงการจมมีคนจ้า
โอ้โหเลยออกมาแล้ว
ไม่ด้วย ไม่ด้วย
เสียงดังเสียงดังเบาๆ
เดี๋ยวจะตกน้ำแน่
ไม่เสียงดัง ถูกใจไม่ทำแบบนี้ไม่เอา
ไม่จะแม่จะตกปลาใหญ่
พี่ เขาตกน้ำ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เสียงเบาๆลูกเสียงเบาๆ
ช่วยด้วยจะตกปลาใหญ่แล้ว
ไม่เสียงดังไม่เสียงดังเสียงเบาๆ
บังขาเลย
อยู่คนละข้างลูกเดี๋ยวมันล้ม
เอาไหลลงเลยนะ
ลงมา
ก็เหรอ
ไม่เสียงดังถูกใจไม่เสียงดัง
ไปเลยยัง
โอ้โห
น้ำนะ
นี่ดิมันขึ้นตรงก้อนหินนี่
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงห้าขย่มห้าโดดลงนะลูก
ไปใส่ใหญ่ดิใหญ่สิ
แทนคุณพูดไม่เพราะเลย
มาลูกมา
บ๊ายบายบ๊ายบายนะคุณยายเดี๋ยวเจอกันใหม่
จ้า
เดี๋ยวก็โดดไปใหญ่ละ
นั่งดีๆใจคุณใหญ่กระโดดลงไม่กระโดดลงสิไม่กระโดดพี่แดงจะกระโดดเอาสามภาษาใหญ่ละ
อย่าโดดลูกอย่าโดดอย่าโดดนั่งลงเดี๋ยวพารอบเดียวนะไปรอบเดียว
ลงได้แล้ว
เอ้ยไม่ขยมไม่ขยมน้อง
ไม่ขยมอย่าขยมพี่นายอย่าขยม
มีห่วงยางด้วยเราเจอมีห่วงยางไว้ลอยใส่อ่ะ
เอาให้ถูกใจป่ะมีห่วงยางอันเล็ก
เขาไม่ค่อยชอบใช้
เหรอ
หนูอยากเอาห่วงยาง
เอาป่ะคะ
ปล่อยเลยเอาบังขา บังขาก็ได้
อ่ะไป
ปล่อยเลย
ไปทางไหนแล้ว หมุนแล้วนี่ก็เวียนหัว
ไปเลย
อ่ะไปไป อ่ะไป
วิ่ง
โอ้ย
เรือมาแล้วอ่ะ เรือไปที่นู่นเรือไปที่นู่นด้วย ด้วย เรือเรือยักษ์อ่ะเรือยักษ์อ่ะ ไปดิ เราถึงแล้ว เราถึง เรือ เรือ
ถูกใจไม่เสียงดัง
เรือ กลับมา กลับมาให้ข้า จะ
ไม่ต้องเกาะมือแน่นเอามือจับไว้มือจับเรือลอยมือ
อย่าบังเรือมาให้หน่อย ไอ้ปากก็ดี เรือ จ๋า แม่มันเข้าไปดีเหมือนเดิม
ไม่เสียงดังคุณไม่เสียงดัง
เราไม่ไปแล้วกลับมาเหมือนเดิม